เรื่องราวสะท้อนชีวิตคนนอกรีตในวิถีทางเถื่อน เหล็กหุ้มใจ รวมเรื่องสั้นอาชญานิยายผลงานจากปลายปากกาของสุริยัน ศักดิ์ไธสง ยูรอินทรี บ่ายโมงเศษบริเวณอ่างน้ำชำรุดข้างโรงเลี้ยงเรือนจำกลางคลองเปรมที่ชาวยุทธต่างขนานนามว่าทางเสือผ่านอันเป็นเขตแดนช่างไม้แทบล้างผู้คนบรรดานักศึกษาอาชญาวิทยาล้วนเข้าไปประจำกองงานตามหน่วยงานที่สังกัด ใต้ร่มเงาชายคาโรงเลี้ยงอาหารส่วนกลางติดต่อกับอ่างน้ำชำรุดเริ่มปรากฏชาวยุทธทยอยไปรวมกลุ่มที่นั่นนักศึกษาวัยฉกรรจ์เปลือยท่อนบนโชว์หนังเนื้อสีน้ำตาลอันเต็มไปด้วยรอยสักเล่นสีรูปสัตว์ในพงศาวดารผู้เป็นหนึ่งในกลุ่มบอกไปทางหมอเหน่งหมอเถื่อนประจำแดนร่างผอมเพรียวด้วยน้ำเสียงนายเงินเหน่งเตรียมหาน้ำไว้สิครับเฮีย เหน่งรับคำคว้าขันพลาสติกพลาจากกลุ่มชาวยุทธเดินไปชะโงกมองน้ำในอ่างชำรุดเห็นมีน้ำติดก้นอ่างเขียวไปด้วยตะไคร่น้ำก็ถอนใจโดยซึมซึ้งว่าน้ำในอ่างไม่เหมาะที่จะนำไปผสมผงขาวฉีดเข้าเส้นเลือดให้ลูกค้าหรือตัวเอง ถึงกระนั้นความอยากลิ้มรสผงนรกอยู่เหนือค่าชีวิตตนเหน่งค่อยๆใช้ขันประจงขอดน้ำในอ่างมีให้สะเทือนไปถึงหมู่วัชพืชจนเพียงพอกับความต้องการจึงถือขันเดินกลับเข้ากลุ่ม เวลาต่อมาใส่ลิงติดเข็มฉีดยาแหลมเปียบเบอร์ 23 ในมือหมอเถื่อนประจำคุกถูกจิ้มลงไปยังก้อนสำลีเล็กๆขนาดเม็ดถั่วเขียวภายในช้อนสแตนเลสซึ่งขณะนี้ได้ดูดซึมเอาผงขาวเฮโรอีนผสมน้ำเข้าไว้จนอิ่ม พอปลายเข็มในมือหมอกระทบก้อนสำลีที่ใช้กรองเศษเชื้อหรือฝุ่นละอองหมอเถื่อนเงยหน้าเยิ้มเหงื่อมองไปยังชายวัย30 ปีเจ้าของสิทธิ์น้ำในก้อนสำลีวิบเดียวก็ดึงก้านสลิงดูดเอาผงขาวผสมน้ำในก้อนสำลีเข้าตัวหลอดประมาณขีดครึ่งจึงหยุดพร้อมถอนปลายเข็มออกจากสำลี ท่อนแขนซ้ายอันเต็มไปด้วยเส้นเลือดใหญ่ปูดโปนของชายวัย30 ปีเจ้าของสิทธิ์ผงนรกถูกยื่นให้หมอในลักษณะกำหมัดหมอเถื่อนขยับนั่งยองๆหัวคิ้วแทบไร้ขนย่นเข้าหากันในตาหยีขณะทำการไล่ลมในตัวไซลิงจนหมดฟองอากาศ ต่อมาหมอขยับหามุมเหมาะบังแสงตะวันบ่ายบรรดานักศึกษาอาชญาวิทยานับสิบที่นั่งรายล้อมหมอกับผู้ป่วยจับตาอยู่ที่เจ้าของท่อนแขนในตาที่หลีซึมจนหยีของหมอเบิกกว้างจ้องเขม็งยังท่อนแขนลูกค้าปลายเข็มฉีดยาแหลมคมถูกจรดลงกับเส้นเลือดใหญ่บริเวณข้อพับพร้อมกับกดปลายเข็มแทงเข้าเส้นเลือดที่หมายไว้หลายคนรอบบทกรามตัวเองจนเป็นสันนูนขณะเลือดในกายผู้ป่วยทะลักเข้าตัวไซลิงเปลี่ยนสีน้ำในหลอดจนแดงฉานหมอเน่งเปิดยิ้มก่อนขยับก้านไซลิงดันตัวยาและเลือดคืนเข้าเส้นดังเดิมด้วยความชำนาญ เสียงพลูลมหายใจจากผู้นั่งทัศนาพฤติกรรมดังชัดเจนหมอเถื่อนถอนเข็มออกล้างเลือดในรูเข็มและตรวจไซริงในขันน้ำพลาสติกข้างกายอย่างรีบด่วนครู่หนึ่งหมอเน่งยกช้อนสแตนเลสที่ยังมีก้อนสำลีผสมผงอุบาทไปรวมกับอีก 7-8 ก้อนที่ได้จากค่าฝีมือระหว่างไปให้บริการนักเสพในตอนเช้าเข้ามารวมกันแล้วบดขันก้อนสำลีในช้อนเค้นเอาน้ำกับเศษผงนรกได้ค่อนขีดจึงรีบบำบัดให้ตัวเองทันควัน บัดนี้บริเวณอ่างน้ำข้างโรงเลี้ยงอาหารหรือที่ชาวยุทธเรียกทางเสือผ่านเงียบสงบหนุ่มฉกรรจ์ผู้สัมผัสความเมาหมาดๆนั่งอัดบุหรี่มวนขาวก้นกลองแก้มผงจนมวนบุหรี่เหลวจึงส่งให้ไอ้หนุ่มที่นั่งอยู่ไกลๆผมนั้นแต่เดิมคิดอาศัยร่มเงาโรงเลี้ยงงีบสักชั่วโมงพอเลือกที่เอนได้กลับมีวณิพกนักเล่านิยายจีนพร้อมสมาชิกมาตั้งชมรมห่างไปไม่เกิน2 เมตรเลยหลับไม่ลง ด้วยอย่างน้อยตัวเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่ติดตามผลงานของเขามาไม่น้อยที่ชมชอบก็เห็นจะได้แก่ฤทธิ์มีดสั้นกับมังกรหยกเพราะประทับใจในการบรรยายกับขบวนฝ่ามือที่แสดงประกอบแต่อย่างไรก็ตามการที่จะได้ฟังยูรอินทรีเล่าเรื่องราวชาวยุทธไม่ใช่ของง่ายในสถานะเช่นนั้นเนื่องจากเขาต้องมีสิ่งที่เขาประสงค์ครบ4ประเภทคือผงขาว1เมาบุหรี่กรุงทอง85อย่างต่ำ5มวนยาทำใจผง3ห่อโอยัว1กระป๋องนมไม่ใส่น้ำตาลและนั่นคือเขายูรอินทรีผู้เป็นเลิศในความทรงจำแต่ด้อยการศึกษาเรียนแค่ป.3 ซึ่งขณะนี้ใบหน้าเกรียมหมองคล้ำแลมีเลือดกับสดชื่นขึ้นในตาแห้งผากปราศจากน้ำหล่อเลี้ยงเมื่อครูเปิดกว้างบอกโดยไม่เจาะจงไปยังสมาชิกที่นั่งรายล้อมรอบกายเขา เดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องรอยสักมังกรตามที่สปอนเซอร์ต้องการส่วนมังกรหยกเอาไว้เล่าเสาร์อาทิตย์นะ จบคำบอกยูรอินทรีเสียงพึมพำอื้ออึงจากสมาชิกนับสิบดังขึ้นแทนแต่ครู่เดียวก็สงบลงด้วยต่างยอมรับกติกาตนเป็นเพียงผู้ฟังหาใช่สปอนเซอร์ซึ่งเป็นผู้จ่ายในการนี้ เวลาต่อมาวณิพกขยับท่านั่งขัดสมาธิให้เข้าที่กระแอมไล่เสลด2 ครั้งโอโยอุ่นๆในถ้วยพลาสติกที่ถูกยื่นจากไอ้หนุ่มที่รับก้นบุหรี่ไปเขารับมาไว้ในมือยกขึ้นซดอึกใหญ่พอส่งถ้วยคืนบุหรี่มวนเดิมไม่ลามเกือบติดก้นกล่องได้รับการส่งคืนกลับมาอีกเขารับไปอัดควันเข้าปอดหนักๆ2 ทีค่อยสละสิทธิ์ ลมบ่ายกลูเกลียวต้องเนื้อกายพอสบายพอสีฟ้าเย็นตาเสียงทุ้มกังวานก็หล่นจากปากเขา ฝากไว้ในทะเล ผมขยับท่านั่งบ้างพร้อมรับฟังลีลายูรอินทรียอดวณิพกคุกคุณนางพ่นลมปากอย่างตั้งใจน้ำคำเขาคล้ายลิ้นเอื่อยๆราวกับธารน้ำฤดูแล้ง ดาวตกดวงหนึ่งส่องแสงประกายวาววับกรีดฝ่าฟ้ามืดดำลงสู่เบื้องล่างทิ้งหางอันยาวเหยียดดังไว้อาลัยให้กับฟ้าคราสุดท้ายจากนั้นจึงหายลับไปในความมืดทะมึนปราศจากซุ้มเสียงปราศจากความสนใจใยดี ลมยามดึกพัดกระหน่ำอึงคนึงประสานกับเสียงคลื่นที่โหมเข้าใส่ชายหาดคลื่นโครมครั้งแล้วครั้งเล่าดุจดนตรีวังเวงประการเดียวประดับพิภพยามนี้ สถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนชายทะเลภาคเหนือห่างจากแม่น้ำฮวงโหไม่ถึง10 ลี้ วณิพกวางถ้อยคำไว้ใบหน้าเฉยเมยสองดวงตาทอดมองฟ้ากว้างสีฟ้าแซมกลุ่มเมฆสีขาวเลื่อนลอยกล่าวเสียงเบาลงแต่ชัดเจนได้ยินทั่วทุกคน คลื่นลมที่โหมกระหน่ำยามนี้ได้ทำลายความเงียบสงัดณบริเวณนั้นกระนั้นย่อมนับเป็นสิ่งเดียวที่แสดงถึงพลังความเข้มแข็ง ฟองคลื่นอันขาวสะอาดที่ประดังสู่ชายหาดได้เปิดตัวอย่างอาวรณ์ชั่วครู่ก่อนค่อยๆถอยลงทะเล พลันเสียงฝีเท้าม้าถี่เร็วราวพายุโหมซัดดังขึ้นกลางความมืดมิดมันดังกระชั้นถี่มาทางริมหาดทรายแห่งนี้เช่นกัน ในท่ามกลางฝีเท้าม้าที่กระชั้นถี่เร็วเช่นนี้ผู้ใดล้วนสามารถคาดหมายได้ว่าต้องไม่ใช่เหตุปกติธรรมดา ทางด้านหลังของหาดทรายขาวสะอาดคือป่าโปร่งแห่งหนึ่งสถานที่แห่งนี้มีแต่ป่าไม้โปร่งบางเตี้ยเล็กกระจายขยายแนวออกไปกว้างไกลซึ่งทำให้พอมองเห็นเงาเรือนลางกำลังใช้ความเร็วสุดจะเปรียบพุ่งฝ่าเข้ามาในบริเวณนี้จากเงาดำที่ได้เคลื่อนเข้ามาหากใช้คำว่ารวดเร็วมาเปรียบเทียบยังไกลความจริงมากเพราะมันได้พุ่งทะยานราวคลุ้มคลั่งปานสายฟ้าครั้นเงาดำเคลื่อนใกล้เข้ามาจึงพอมองออก เป็นม้าตัวหนึ่งบนหลังม้ามีชายหนุ่มหน้าตาเยาว์วัยฟุบมาด้วย จากด้านข้างของคอม้าจะเห็นใบหน้างามสง่าของหนุ่มน้อยผู้นั้นพร้อมม้าคู่ขาปล่อยฝีเท้าทะยานเร็วเข้าไปในป่าโปร่งทางเบื้องหลังห่างไปอีก 4-50 วายังมีม้าอีก6ตัวเห็นได้เลือนลางใช้ความเร็วปานสายฟ้าพุ่งเข้าไปในป่าโปร่งเช่นกัน แต่พื้นทรายอ่อนนุ่มเยี่ยงนี้ไฉนเลยจะใช้อาชาคู่ขาวิ่งไปได้อย่างรวดเร็วไม่นานนักทั้งสองก็ได้เผชิญหน้ากันไม่ถึง100เสียบรรยากาศบริเวณนั้นจึงเคร่งเครียดไปตามสัญชาตญาณ เสียงฝีเท้าม้าดังใกล้เข้ามาแล้วกระทั่งห่างจากสายตาไม่ถึง5เสีย หนุ่มน้อยชุดดำฝืนหัวเราะขมขื่นกล่าวน้ำเสียงสลดหดหู่ ท่านทั้งหลายในวันนี้หนทางถอยของข้าพเจ้านับได้ว่าถูกตัดขาดไปแล้วจึงเป็นโอกาสที่จะสร้างความหวังให้กับท่านดังใจนึกมาเถิดหากพวกท่านจะได้ประเสริฐแล้วโปรดลงมือโดยพร้อมเพรียงกันกุ้มรุมกันเข้ามาเลยเพื่อจะได้ชมดาบวงทองของข้าพเจ้าซอหุนว่าจะสามารถเรียกร้องต้นทุนคืนได้สักเท่าใด ท่ามกลางบรรยากาศคล้ายอัดเต็มไปด้วยคาวโลหิตความหวาดกลัวสยดสยองที่ซอหุนกำลังเผชิญในนิยายจีนจากวาทายูรอินทรีห่างตาผมเฉี่ยวมองไปทางด้านหน้าโรงเลี้ยงอาหารปากทางเข้าทางเสือผ่านโดยไม่ตั้งใจ ชิบหายแล้วผมอุทานในสวง แหลมสิงห์หัวหน้าหมวดรักษาการภายใต้ฉายามือปราบคุกขุนนางกำลังก้าวอาดอาดนำขบวนผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานประมาณ20นายมุ่งมายังสถานที่ที่ชาวยุทธกำลังเพลินในรถลอยสักมังกรจากวณิพกเร่อย่างรีบร้อน ปากผมเตรียมแอบบอกชาวยุทธให้รู้ตัวแต่กลับบังเกิดเสียงนกหวีดกรีดเสียงดังลั่นไปทั้งรูหูและคนเสียงวิ่งสับสนทุกอย่างสายไปแล้วบรรดาชาวยุทธบริเวณนั้นถูกแหลมสิงชี้ด้วยกระบองขนาดเคืองพร้อมสำทับกล่าวห้ามลุกจากที่ใครใครลองของเชิญ ทุกชีวิตตะลึงลานส่วนผมถึงจะนั่งอยู่ในโรงเลี้ยงอาหารเขตปลอดอาญาคุกยังอดหนาวไม่ได้ ช่วงต่อมาแหลมสิงห์สั่งชาวยุทธบริเวณหมดนั้นลุกขึ้นยืนแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งหันหน้าไปทางตนทุกผู้ลนลานปฏิบัติเมื่อกระบองในมือผู้ช่วยอีกนับสิบจี้ให้ขยับ ท่ามกลางแสงตะวันร้อนชาหัวหน้างานรักษาการภายในเริ่มใช้กระบองตีกระบาลชาวยุทธพร้อมนับยอดแถวได้24ทีหรือ24คนรวม2โหลพอดีเป็นผลให้ชาวยุทธคลำหัวและหัวสั่นไปตามๆกัน รู้ไหมทุกคนผิดอะไรแหลมสิงห์คำรามเงียบกริบไม่มีคนเก่งคนกล้ามือปราบคุกคุณนางระบุข้อหาทันที ความผิดแรกออกจากกองงานยังไม่ถึงกำหนดเวลา 2. ก้าวก่ายเข้ามาในเขตแดนช่างไม้และ 3. ชุมนุมเกิน5คน ชาวยุทธจำนวน2โหลเงียบดังเคยผมนั่งเขมวท้องรอบหายใจเบากริบแหลมสิงห์ละหน้าที่พนักงานจับกลุ่มทำหน้าที่ตุลาการฉับ เป็นอันว่าทุกคนรับทราบข้อหาแล้วต่อไปนี้เป็นเรื่องของการลงทัณฑ์โดยผมจะให้ทั้ง24คนเนี่ยมีทางเลือกระหว่างตีกลางหลัง3ทีแล้วจบกันกับลากลูกกลิ้งบนถนนหน้าขัง3จนกว่าจะเลิกงานใครเลือกเอาอย่างไหนใครเลือกอย่างแรกก้าวมา สิ้นคำบอกกติกาตุลาการเถื่อนผมกวาดตามองหาคนใจถึงที่บังอาจเลือกกระบองในมือแหลมสิงห์เขม็งไม่มีใครอยากจะออกไปตายหลังกับน้ำมือคนที่แค่ตบก็สลบกลางอากาศ ตกลงทุกคนยอมไปลากลูกกลิ้งนะสำหรับไอยูนอัวขอยกเว้นถือว่าเป็นคนมีฝีปากมีสมองเป็นทรัพยากรบุคคลสำคัญจึงไม่อยากให้ไปลากลูกกลิ้งเพราะมันจะผิดหลักการใช้คน ผมเบาใจโล่งอกกับถ้อยคำสิงโหดไม่ต่างจากเจ้าตัว ยอดวณิพกยูรอินทรีบรรดาชาวยุทธทั้งแถวก็ส่อท่าทีดีขึ้นที่คนอันพวกเขาศรัทธาได้รับการปราณีชนิดพลิกล็อก แหลมสิงห์กล่าวต่อ ผมจึงมีความเห็นสมควรให้ไอยูนไปนั่งเล่าเรื่องที่ค้างต่อได้ในขณะที่เพื่อนฝูงทำงานกลางแดดเหมือนกันหวังว่าทุกคนคงจะพอใจอีทีนี้ผมสะดุ้งโหยงจ้องตาไปยังร่างยอดวณิพกประสาทหูเตรียมรับฟังคำคัดค้านที่เต็มไปด้วยเหตุผลจากฝีปากยูรอินทรีชาวยุทธทั่วหน้าพลอยอึ้งเหลียวตามองกันแล้วตีหน้าเหลอ วณิพกกลับไม่กล่าวอะไรหากแต่เดินไปยืนหน้าแถวยังองอาจไม่ยอมหลบตาผู้ประกาศสิทธิ์ หรือจะเลือกเอาตีหลัง3ทีเหรอวะมือปราบตะคอกถามตาวาวามครับ อย่างนั้นไปยืนชูมือหันหน้าเข้าชนแทงน้ำโน่นครับผม ผมเผลอตัวยกมือคลำหน้าอกเบื้องซ้ายคล้ายหัวใจแตกสลายกับบทลงโทษนั้นจึงตัดสินใจลุกเดินออกจากโรงเลี้ยงอาหารปรารถนาให้หูสิ้นสภาพได้ยินเสียงกระบองลงหลังศิลปินเถื่อน โอ้ไม่ทันถึงประตูทางออกโรงเลี้ยงหูระยำได้รับแรงสะเทือนไม่ผิดกับคนเอาสากตำข้าวตีควาย